หมวกสระผมก็คือจะทำให้เราสามารถสระผมได้โดยไม่ใช้น้ำด้วยทุกคน หยดยังไงอะมันเปียกมากเลยคุณ เข้าตาด้วย อุ๊ย ยังไงอะอุ๊ยน้ำมันหยดใส่อะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ส้มมารีวิวค่ะทุกคน ก็คือเป็นคลิปที่เราจะมารีวิวของต่างๆ ที่เราเห็นว่าน่าสนใจจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ซื้อมาลองให้ทุกคนได้ดูกันก่อนที่ทุกคนจะได้ตัดสินใจเอาไปซื้อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการรีวิวในครั้งนี้นะคะก็คือเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลของเรานะคะ ก็หลายคนใช้อาจจะชอบบางคนใช้อาจจะไม่ชอบนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสิ่งที่เรียกว่าหมวกสระผมพอพูดถึงว่าหมวกสระผมอะเรามักจะชอบนึกถึงอะไรรู้ปะที่ใส่แล้วก็กันน้ำอะนึกออกปะเวลาจะสระผมเราไม่อยากให้ผมเปียกแต่โนจ้ะอันเนี้ยคือเป็นหมวกที่เป็นแชมพูในตัวที่แบบว่าเอาไว้ใช้ในการสระผมในยามที่เราเร่งด่วนหรือในยามที่เรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้หมวกสระผมแบบนี้ เช่น อันนี้คือจากที่เราไปอ่านมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือคนที่เหมาะกับการใช้สิ่งนี้ก็คือคนที่อาจจะแบบว่าคนที่ทำศัลยกรรมมาแบบนึกภาพออกปะห้ามโดนน้ำกี่วันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องสระผมทำยังไงถ้าไม่ได้ไปร้านก็จะต้องใช้หมวกสระผมดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะมีแบบสำหรับผู้สูงอายุที่เขาเสี่ยงต่อการแบบลื่นล้มในห้องน้ำหรือแบบผู้ป่วยติดเตียง หรือคนที่ไปแคมป์ช่วงนี้แคมป์ก็คือกำลังมาแรง ไปแคมป์ไปตั้งแคมป์บนเขาต่างๆ แล้วแบบว่าไม่สะดวกต่อการอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ยพกอันนี้ไปก็คือจะทำให้เราสามารถสระผมได้โดยไม่ใช้น้ำด้วยทุกคน แต่สำหรับเราเราถือว่าแพงนะมันราคามันคือ 138 บาท รวมค่าส่งด้วยอ่ะก็ตกตีกลมๆประมาณ 160 บาทถูกปะแล้วคือแบบอ่ะ140 บาทต่อครั้งอ่ะถ้าเราไปเอา140 บาทเราได้แชมพูที่สระได้อีกตั้งหลายครั้งไงนึกออกปะถ้าไม่ได้เป็นคนที่จำเป็นอ่ะก็อาจจะไม่ได้จำเป็นการนี้ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เร่งรีบด้วยเหมือนอารมณ์แบบต้องรีบไปงานต่อแล้ว แต่ว่าทำยังไงดีล่ะไม่มีเวลาอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้อันเนี้ยสระผมแล้วก็เป่าผมให้แห้งได้เลยคือเราอยากจะเทสประสิทธิภาพของเขาด้วยว่าโอเคเรารู้ว่ามันสระผมได้แต่ว่ามันสะอาดขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะฉีด เพิ่ม เอานะ เวลาไปร้องเพลงอะเมื่อก่อนอะหัวจะแย่มากเวลาร้องเพลงเสร็จเพราะว่าเป็นคนเต้นเยอะกระโดดเยอะเหงื่อก็จะออกที่หัวเยอะเราก็เลยเริ่มที่จะ ฝึกที่จะล็อกหน้าม้าแบบลิซ่าแต่ไม่ถึงขั้นแข็งแบบลิซ่านะแต่ว่า พอได้ เห็นปะหน้าม้าไม่เสียทรงเลยเห็นปะเห็นปะแบบ หน้าม้าแบบยังอยู่ได้อะไรเงี้ยหลังจากที่สเปรย์ของเราก็คือเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าในซองนี้มีอะไรบ้างไม่ใช่ผลิตภัณฑ์จากไทยแต่ว่าข้างหลังมีสติกเกอร์ไทยแปลว่ามันนำเข้าแบบถูกต้องแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่านี่เป็นแบบหนังสือรับรองประกอบการนำเข้าเครื่องมือแพทย์อะไรอย่างงี้เลยนะคือเขาใช้ทางการแพทย์จริงๆกับอีกประเภทหนึ่งที่เราเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เลยคนทำเลสิก เพราะว่านี่ทำเลสิกมาแล้วก็ถึงแม้จะทำเลสิกในแบบที่แพงที่สุดแล้วแบบ1วันเปิดตาได้เลยก็จริงอะแต่ว่าเขาก็ยังห้ามตาโดนน้ำเนี่ย7วันด้วยกันช่วงนั้นก็คือยังไงสระผมก็คือแบบตะแคงเต็มที่เพื่อให้หน้ามันไม่โดนน้ำแล้วมันลำบากมากแล้วก็เวลาล้างหน้าใช้แบบผ้าขนหนูอะชุบน้ำแล้วก็ต้องมาค่อยๆเช็ดหน้าเพราะว่าแบบอยากล้างหน้าแต่คือห้ามโดนตาอะไรเงี้ยนวัตกรรมเนี่ยคือคิดค้นโดยประเทศตุรกีเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นที่เขาคิดค้นมาเอ้ยผลิตที่ตุรกีเลยเขาบอกว่าวิธีใช้นะคะฉีกซองนำหมวกครอบเส้นผมและศีรษะนวดเบาๆให้ทั่วศีรษะประมาณ3นาทีสามารถอุ่นผลิตภัณฑ์ด้วยไมโครเวฟได้ด้วยนะเพราะว่าสมมติว่าอากาศหนาวแล้วรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะหัวเย็นฉันก็เป็นหวัดก็คือสามารถเอาผลิตภัณฑ์เนี้ยอบไมโครเวฟเพื่อให้มันมีความอุ่นและสบายของหนังหัวเฮ้ยที่สำคัญคือไม่ต้องใช้น้ำค่ะทุกคน มีแค่นี้เลยก็คือมีหนังหมวกเปียกๆ1อันเท่านั้นกินเหมือนครีมทาตัว โห อุ้ยแต่เปียกอยู่หยดยังไงอะมันเปียกมากเลยคุณว่ามันเปียกมากเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเด้ห้องน้ำไหมห้องน้ำห้องนู้นแล้วกันไปค่ะหยดเฮ้ยล่าสุดเราเจอนี่คลิปของมินชี่ที่เขาทำ challenge ไม่สระผม30วันอะเห็นแล้วอยากทำบ้างเลยอะแค่ไม่ได้อยากจะลองทำขึ้นมาเพื่อให้หนังศีรษะมันแย่แต่เขาพูดกันว่ามันมีประโยชน์เพราะว่าการที่เราใช้แชมพูสระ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 มันทำให้หนังหัวเราผลิตน้ำมันออกมาเกินจำเป็นเลยทำให้เรายิ่งต้องสระบ่อยขึ้นเรื่อยๆแต่เขาบอกว่าถ้าเราเลิกใช้แชมพูไปได้อย่างต่ำ30วันมันจะทำให้หนังหัวกลับคืนสู่ธรรมชาติแบบที่มันควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราสระผมแค่อาทิตย์ละครั้งก็พอทดสอบโอ้มันรัดแน่นอยู่เด้เธอยางยืดของเขาก็คือมีความก็แน่นได้อยู่นะอุ้ยน้ำหยดเข้าตาด้วย อุ้ยยังไงอะอุ้ยน้ำมันหยดใส่อะ อุ้ยทำไมอะอ่ะครอบหูไปเลยแล้วกัน เฮ้ยยังไงอะ อ่ะขยำน้ำหยดตลอดเวลาดูดิแล้วคือโดนหน้าด้วยอะอุตส่าห์แต่งหน้าน่ารักด้วยวันเนี้ยดูดิมันไหลหยดใส่หน้าไม่หยุดเลยแป๊บนึงนะขอเช็ดหน้าเถอะโหอย่างอะโหหยดแบบข้างๆหูตลอดเวลาคนอื่นเขารีวิววันนี้แล้วเขาทุลักทุเลขนาดนี้ไหมวะอุ้ยอะไรน้องหายไปแล้วอุตส่าห์แต่งหน้าน่ารักอะ เขาให้ขยำผมประมาณ3นาทีถูกไหมนี่ผลิตภัณฑ์ที่ไหลลงมาใส่ซิงค์บังเอิญปิดอยู่พอดีก็คือไหลออกมาเต็มเลยพอมันไหลไปแล้วสักพักอะมันก็หยุดไหลแล้วนะขยำต่อไปแต่ว่าขยำไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทั่วทั้งหัวแล้วพอมันไม่ได้ใช้มือในการเข้าไปอยู่ในหนังหัวแล้วเกาเองอะมันก็เลยรู้สึกเหมือนไม่โดนอะเหมือนแบบผลิตภัณฑ์จะไม่โดนหนังหัวในความรู้สึกอะเอ้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มแบบ มือมันเริ่มแห้งหมวกข้างนอกเริ่มแห้งแล้วอะหลังจากที่เราขยำเสร็จเขาให้เราทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีแล้วแต่สะดวกนะคะก็เดี๋ยวเราจะทิ้งน้องไว้บนหัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ ผ่านไปแล้ว3นาทีกว่านะคะเราจะมาแกะน้องเขาเลยดีกว่า เฮ้ยหัวเปียกจริงว่ะ
ทั่วไหม
ทั่ว เฮ้ยหัวเปียกทั่วจริงๆด้วยอะค่ะคุณผู้ชม นี่คือหมวกที่ข้างในก็คือโอ้ข้างในมันเป็นผ้าอีกมันเป็นผ้าอ่ะให้ทุกคนดูนะคะเนื้อผ้ามันเป็นอย่างเงี้ยใหญ่ๆอะ ใหญ่ๆหนาๆข้างในอะนะข้างนอกเป็นแบบพลาสติกโอเคเราว่าที่มันไหลโดนหน้าเราอะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างในแต่ว่า <clears throat> มันเป็นสิ่งที่มันเลอะออกมาข้างนอกตั้งแต่อยู่ในถุงนะคะมันเลยทำให้เนี่ยอันนี้จริงๆเป็นพลาสติกก็คือมันเปื้อนออกมาข้างนอกมันจึงทำให้เนี่ยน้ำก็เลยไหลออกมาเพราะข้างนอกเป็นแค่พลาสติกเองแล้วก็ไหลลงมาโดนหน้าเราอะไรเงี้ยส่วนหัวของเราก็คือเปียกแบบทั่วทุกอนูจริงๆแต่สะอาดไหมอะไม่แน่ใจเลยว่ะก็คือก็ยังเหนียวอยู่นิดนึงแต่ว่าไอ้ความเหนียวเหนียวเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการพันกันของการขยำผมภายในหมวกมันแล้วส้มผมเส้นเล็กมากก็เลยอาจจะทำให้ผมมันพันกันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความขัดขัดผมยุ่งๆอะไรบางอย่างแต่ว่าถามว่าเปียกไหมเปียกมาก เป่าผมกันดูแล้วลองดูว่าตอนที่ผมแห้งอะเราจะรู้สึกว่ามันสะอาดขนาดนั้นไหมหรือรู้สึกว่ายังมีอะไรหลงเหลือบนหัวของเราหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมาลองดูนะคะ อุ้ยแต่หัวยุ่งมากตอนนี้ไม่ไหวนะ อันนี้เป็นแบบความรู้เป็นทิปเล็กๆนะคะ คือเวลาที่เราหัวเปียกอะถ้ามันจำเป็นต้องหวีอะต้องเบาเบามือมากๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่ผมเราเปียกมันคือช่วงเวลาที่ผมของเราอะอ่อนแอที่สุดนะคะ และยิ่งผมเราคือกัดทั้งหัวด้วยเราก็เลยต้องเบามือมากๆ ไม่งั้นผมจะขาดได้แล้วก็ร่วงได้นะคะ ผลที่ได้นะคะหลังจากที่เราใช้น้องหมวกอาบน้ำแล้วก็เป่าผมความง่ายในการสระหรืออะไรใดๆอ่ะมันก็ง่ายเพราะว่ามันก็แค่เอาเจาะแล้วก็ขยุมขยำแล้วหัวก็เปียกทั้งหัวจริงในแง่ของความรวดเร็วมันก็รวดเร็วจริงความรู้สึกส่วนตัวของเราเลยนะคือปกติเราจะเป็นคนแบบผมนุ่มมากแต่อันเนี้ยมันไม่นุ่มเว้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันสักๆเพราะว่ามันเป็นผลที่ยังเหลือจากสเปรย์ที่มันแข็งหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือแชมพูของเขามันให้ feel นี้แบบทิ้งไว้เป็นแบบ finishing แบบนี้หรือเปล่าที่มีความยังมีความเหนียวเหนียวอยู่อะไรเงี้ยณตอนนี้เรารู้สึกว่าไม่สะอาดขนาดนั้นน่าจะฉีดสเปรย์แค่ครึ่งหัวแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไม่ฉีดจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยเสียดายแล้วดันซื้อมาแค่เดียวนะคะมันก็เหมาะสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแบบที่มันสระผมแบบปกติไม่ได้แล้วว่ามันโอเคอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่ทำผมมาเต็มที่เต็ม steam แล้วก็สเปรย์เต็มหัวผลิตภัณฑ์แบบเต็มหัวเจลเต็มหัวแล้วจะมาสระด้วยวิธีเนี้ยเราว่ามันอาจจะยังไม่ได้ทำให้สะอาดขนาดนั้นมันได้แค่สำหรับผมที่แค่หัวมันอะแค่อยากจะให้ผมมันสดชื่นขึ้นเท่านั้นเองนะคะส่วนกลิ่นหอมหอมแบบแชมพูปกติเลยอะหอมแบบครีมครีมอะอารมณ์เหมือนกลิ่นครีมทาตัวอะให้อิงจับแล้วกันเพราะอิงพอจะรู้ว่าผมเราเป็นยังไง
แค่มือแล้วกัน แห้งมาก
แห้งเนาะ
อุ้ยแห้งไป
ข้างในไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังแกะๆอยู่ดีอะมีความแกะๆคือถ้าเอาไมค์มาจอดตรงเนี้ยแล้วเราลูบผมเราอะ เราได้ยินเสียงการลูบผมว่ามัน แกรกอะ <laughs> เราว่าเกี่ยวกับการที่เราฉีดสเปรย์เข้าไปนะคะส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าหนึ่งคือราคาแอบสูงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้เหมาะกับคนที่ใช้ทั่วไปแต่ก็สนุกดีมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเราเพราะเรารู้สึกว่าโลกใบนี้ของเราอ่ะมันมีนวัตกรรมใหม่ๆอ่ะเกิดขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายมีอีกหลายอย่างที่เราก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรใหม่ๆมาอีกเราก็ยังอยากจะลองถึงแม้ว่าเราจะไม่จำเป็นต้องใช้แต่รู้สึกว่าแค่การได้ลองเปิดประสบการณ์มันก็สนุกดีแต่ว่าถามว่าจะใช้อีกไหมคิดว่าถ้าไม่จำเป็นก็คงจะไม่ใช้นะคะอันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวที่ถือว่าประกอบการตัดสินใจของทุกคนละกันถ้าเผื่อใครกำลังสนใจที่อยากจะซื้อมันมาใช้อยู่เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่เคยใช้แล้วรู้สึกยังไงอ่ะมาแชร์ความรู้สึกกันได้นะคะมาแบบเขียนลงไปในคอมเมนต์ข้างล่างด้วยก็ได้นะคะเผื่อใครที่เขาเนี่ยกำลังสนใจอยากจะลองใช้เขาจะได้ลงไปอ่านคอมเมนต์กันได้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะใครอยากลองก็ไปหาซื้อได้นะคะตามแอปต่างๆนะคะ Shopee Lazada ใดๆก็มีก็ลองพิมพ์คำว่าหมวกอาบน้ำหมวกสระผมคำว่าหมวกสระผมนะคะก็ลองเช็คดูก็น่าจะมีหลากหลายราคาสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะส่วนใครที่แบบคราวหน้าอยากจะให้รีวิวอะไรหมวดหมู่ไหนอะไรเงี้ยหรือถ้าใครแบบมีลิงก์เลยที่จะให้เราตามไปซื้อได้เลยก็คอมเมนต์มาได้เลยทิ้งลิงก์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตามหาตามดูตาม research แล้วก็เอามาทดลองให้ทุกคนได้ลองใช้กับส้มมารีวิวนั่นเองนะคะไปแล้วนะทุกคนเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ